คุณรู้ไหมคะ ถ้าคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ไม่ว่าคุณจะเจอคลิปนี้ยังไง ไม่ว่าจะเลื่อนมาเจอโดยบังเอิญ หรือมีอะไรสักอย่างในใจ ที่ดึงดูดให้คุณคลิกเข้ามา ทั้งหมดนี้คือสัญญาณที่จักรวาลส่งมาหาคุณ เพราะตอนนี้คุณกำลังอยู่ในจังหวะที่ต้องได้ยินข้อความนี้ค่ะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกสับสน รู้สึกไม่แน่ใจในหลาย ๆ เรื่อง หรืออาจจะกำลังยืนอยู่ตรงทางแยก ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนดี และถ้าใช่ แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้วค่ะ เพราะวันนี้ไพ่มีข้อความสำคัญที่อยากจะบอกคุณ ข้อความที่จะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดขึ้น และเดินต่อไปได้ด้วยความมั่นใจมากขึ้น หายใจเข้าลึกๆสักครั้งนะคะ และเราจะเริ่มเปิดไพ่ด้วยกัน ใบแรกที่ปรากฏขึ้นมาคือ The High Priestess และพอเห็นใบนี้ฉันรู้เลยค่ะ ว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกละเอียดอ่อนมาก คุณมีสัญชาตญาณที่แรงกล้า แต่บ่อยครั้งที่คุณไม่กล้าเชื่อมัน ใช่ไหมคะ คุณเคยรู้สึกอะไรบางอย่างในใจ คุณรู้สึกได้ว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่แล้วคุณก็กลับมาตั้งคำถามกับตัวเอง มันจริงไหมนะ หรือว่าฉันแค่คิดไปเอง ถ้าฉันเชื่อแล้วผิดล่ะ คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ่อยๆ เลยใช่ไหมคะ The High Priestess กำลังบอกว่าคุณมีพลังที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ คุณมีความสามารถในการรับรู้สิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณรู้สึกได้ถึงพลังงานของคนของสถานการณ์ แม้ว่าจะไม่มีใครพูดอะไรออกมา คุณก็อ่านอากาศได้ คุณรู้สึกได้ว่าบางอย่างไม่ถูกต้อง หรือบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แต่คุณกลับไม่กล้าไว้ใจความรู้สึกพวกนี้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณเหนื่อยนะคะ เพราะคุณต้องต่อสู้กับตัวเองตลอดเวลา คุณรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่คุณกลับบังคับตัวเองให้คิดเป็นเหตุเป็นผล ให้มองหาหลักฐาน ให้หาคำอธิบาย จนบางทีคุณปฏิเสธสิ่งที่หัวใจของคุณกำลังกระซิบบอกคุณอยู่ คุณรู้สึกเหนื่อย เพราะคุณใช้พลังงานไปกับการต่อสู้กับตัวเอง มากกว่าจะเดินหน้าต่อไป และไพ่ใบนี้มาบอกว่า ถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะหยุดสงสัยตัวเอง และเริ่มเชื่อในสัญชาตญาณที่คุณมี
และเมื่อเราเปิดไพ่ใบที่ 2 Seven of Cups ก็ปรากฏขึ้นมา และใบนี้อธิบายได้เลยค่ะว่าทำไมคุณถึงรู้สึกสับสนขนาดนี้ ตอนนี้ในหัวของคุณมีตัวเลือกเยอะแยะไปหมดใช่ไหมคะ มีหลายเส้นทาง หลายทิศทาง หลายความเป็นไปได้ บางอันดูน่าสนใจ บางอันดูปลอดภัย บางอันดูตื่นเต้น แต่ก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน คุณมองไปทางไหนก็เห็นแต่ภาพที่พร่ามัว ไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง อะไรคือแค่จินตนาการ Seven of Cups คือไพ่แห่งภาพลวงตา แห่งความฝัน แห่งความหวัง แต่ก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มันเหมือนกับว่าคุณกำลังยืนอยู่ในห้องที่มีกระจกเงาเต็มไปหมด และทุกบานสะท้อนภาพอนาคตที่แตกต่างกันออกไป คุณไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดี เพราะทุกทางดูมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป บางทีคุณอาจจะกลัวว่าถ้าเลือกผิดล่ะ ถ้าเสียเวลาไปกับทางที่ไม่ใช่ล่ะ ถ้ามันไม่ได้ดีอย่างที่คิดล่ะ และความกลัวพวกนี้มันทำให้คุณอยู่กับที่ คุณไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า เพราะคุณกลัวว่าจะก้าวผิด แต่คุณรู้ไหมคะ สิ่งที่ไพ่ใบนี้มาบอกจริง ๆ ไม่ใช่ว่าคุณมีตัวเลือกเยอะเกินไป แต่มันมาบอกว่าคุณกำลังมองหาคำตอบจากภายนอกมากเกินไป คุณกำลังฟังเสียงของคนอื่น ความคาดหวังของคนอื่น ความคิดเห็นของคนอื่น จนคุณลืมไปว่าภายในตัวคุณมีเข็มทิศที่พร้อมจะชี้ทางให้คุณอยู่แล้ว คุณไม่ได้หลงทาง คุณแค่หยุดฟังตัวเองไปชั่วคราว และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะ เพราะเมื่อไพ่ใบที่ 3 Three of Pentacles ปรากฏขึ้นมา มันมาบอกว่าคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ ช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มสร้างชีวิตจากจุดที่คุณเลือกเองด้วยหัวใจของตัวเองไพ่ Three of Pentacles คือไพ่แห่งการเริ่มต้น แห่งการวางรากฐาน แห่งการสร้างสรรค์บางอย่างที่มั่นคงและยั่งยืน มันไม่ใช่แค่ความฝัน มันไม่ใช่แค่ภาพลวงตา แต่มันคือสิ่งที่จับต้องได้ สิ่งที่คุณลงมือทำจริง ๆ และค่อยๆเห็นมันเติบโตขึ้นมาต่อหน้าต่อตาคุณ แต่รู้ไหมคะ สิ่งที่พิเศษของไพ่ใบนี้ คือมันไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำคนเดียว มันไม่ได้บอกว่าคุณต้องรู้ทุกอย่าง หรือต้องเก่งทุกเรื่อง ไม่ใช่ค่ะ Three of Pentacles มาบอกว่า คุณจะได้พบกับคนที่ใช่ คนที่เข้าใจคุณ คนที่มีทักษะที่เสริมกับคุณ คนที่พร้อมจะเดินไปด้วยกัน มันอาจจะเป็นคนที่จะมาช่วยเหลือคุณในด้านงาน มันอาจจะเป็นคนที่จะมาให้กำลังใจคุณในด้านจิตใจ หรือมันอาจจะเป็นคนที่จะมาเปิดมุมมองใหม่ให้คุณเห็น แต่สิ่งสำคัญคือ พลังงานของคุณกำลังจะเปลี่ยนจากคนที่ลังเลไม่แน่ใจ เป็นคนที่เริ่มมั่นใจ และพร้อมจะลงมือสร้างสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมา
ตอนนี้ให้เราเชื่อมทั้ง 3 ใบเข้าด้วยกันนะคะ เพราะเมื่อดูภาพรวม มันจะเห็นเรื่องราวของคุณได้ชัดเจนมากขึ้น คุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณที่แรงกล้า คุณรู้สึกได้ถึงสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคุณ แต่คุณไม่กล้าเชื่อมัน เพราะคุณถูกท่วมท้นด้วยตัวเลือกมากมาย ด้วยความคิดเห็นจากภายนอก ด้วยความกลัวที่ว่าถ้าเลือกผิดจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้จักรวาลกำลังบอกคุณว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะหยุดสงสัย หยุดลังเล และเริ่มลงมือทำ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทั้งหมดในตอนนี้ คุณแค่ต้องเริ่มต้น เริ่มก้าวเดินไปทีละก้าว แล้วเส้นทางจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้นเอง คนที่ใช่ก็จะค่อยๆเข้ามา โอกาสที่เหมาะสมก็จะค่อยๆ ปรากฏ แต่มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คุณยอมก้าวออกจากจุดที่คุณยืนอยู่ในตอนนี้ และนี่คือข้อความที่จักรวาลอยากให้คุณได้ยินค่ะ คุณไม่ได้หลงทาง คุณแค่กำลังเรียนรู้ที่จะไว้ใจตัวเอง ทุกความลังเล ทุกความสงสัย ทุกความกลัว มันไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ มันหมายความว่าคุณห่วงใย คุณใส่ใจ คุณต้องการให้มันดีที่สุด และนั่นไม่ใช่จุดอ่อน นั่นคือหัวใจที่ดีของคุณเองค่ะ แต่ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปลี่ยนความห่วงใยนั้นเป็นความกล้าหาญ เปลี่ยนความกลัวนั้นเป็นศรัทธา คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าทุกอย่างจะจบลงยังไง
คุณแค่ต้องรู้ว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้น จักรวาลกำลังบอกคุณว่า ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว คุณมีทุกอย่างที่คุณต้องการอยู่ในตัวคุณแล้ว คุณมีความรู้ คุณมีทักษะ คุณมีประสบการณ์ และที่สำคัญที่สุด คุณมีหัวใจที่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคุณ สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ หยุดตั้งคำถามกับมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า หยุดมองหาความยืนยันจากภายนอก หยุดรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะมันจะไม่มีวันสมบูรณ์แบบหรอกค่ะ แต่มันจะเริ่มต้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณยอมเริ่ม คุณพร้อมแล้ว แม้ว่าตอนนี้คุณจะยังไม่รู้สึกอย่างนั้นก็ตามค่ะ
และนี่คือสิ่งที่อยากให้คุณลองทำดูค่ะ ในช่วงนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกสับสน รู้สึกลังเล ให้หยุดสักครั้ง หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า หัวใจฉันรู้สึกอย่างไร ไม่ใช่ ฉันควรจะรู้สึกอย่างไร หรือคนอื่นอยากให้ฉันรู้สึกอย่างไร แต่ถามว่าหัวใจฉันรู้สึกอย่างไร จริง ๆ และเมื่อคำตอบนั้นโผล่ขึ้นมา อย่าเพิ่งปฏิเสธมัน อย่าเพิ่งบอกว่า แต่มันไม่สมเหตุสมผล หรือแต่คนอื่นจะว่ายังไง แต่แค่รับฟังมัน ยอมรับมัน แล้วเคารพมัน เพราะหัวใจของคุณมันไม่เคยโกหกคุณหรอกค่ะ มันอาจจะพูดในสิ่งที่หัวไม่เข้าใจ มันอาจจะพูดในสิ่งที่ตรรกะไม่เห็นด้วย แต่มันไม่เคยพาคุณหลงทาง ถ้าคุณยอมฟังมันจริง ๆ ในช่วงนี้คุณจะเริ่มรู้สึกชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเริ่มเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องทำต่อไป อะไรคือสิ่งที่คุณต้องปล่อยวาง คนไหนคือคนที่จะเดินไปด้วยกัน และคนไหนคือคนที่ต้องจากลา ทุกอย่างจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้น แต่มันต้องเริ่มจากการที่คุณยอมฟังตัวเองก่อน และอย่าลืมนะคะว่าคุณไม่ได้เดินทางคนเดียว Three of Pentacles มาบอกว่าจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ จะมีคนที่มาให้กำลังใจคุณ จะมีคนที่มาเป็นส่วนหนึ่งของฝันที่คุณกำลังสร้าง แต่คุณต้องเปิดใจรับเขาด้วย คุณต้องยอมให้เขาเข้ามาใกล้ คุณต้องยอมไว้ใจ บางทีการเดินทางไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำทุกอย่างคนเดียว บางทีความแข็งแกร่งที่แท้จริง คือการยอมรับว่าคุณก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน และการขอความช่วยเหลือนั้นไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอเลย แต่มันทำให้คุณเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มากขึ้นต่างหาก ตอนนี้ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ และคุณรู้สึกว่าข้อความนี้สะท้อนกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่แล้ว นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการได้ยิน แสดงว่าคุณกำลังอยู่ในจังหวะที่ถูกต้องแล้วค่ะ คุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่สวยงาม ช่วงเวลาที่คุณจะได้เห็นว่าการเชื่อใจตัวเองนั้นมันคุ้มค่าขนาดไหน การก้าวออกไปนั้นมันสร้างอะไรได้มากแค่ไหน และการมีคนที่ใช่เดินไปด้วยกันนั้น มันทำให้ชีวิตสมบูรณ์ขึ้นอย่างไร อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวที่จะลองสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำ อย่ากลัวที่จะเชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึก เพราะหัวใจของคุณมันรู้ทางนะคะ มันรู้มาตลอด คุณแค่ต้องกล้าที่จะเดินตามมัน จักรวาลอยู่เคียงข้างคุณ พลังของบรรพบุรุษอยู่เคียงข้างคุณ และทุกสิ่งที่คุณเคยเรียนรู้มา ทุกความเจ็บปวดที่คุณเคยผ่าน ทุกบทเรียนที่คุณเคยได้รับ ทั้งหมดนั้นกำลังเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับช่วงเวลานี้สำหรับการเริ่มต้นใหม่นี้ คุณไม่ได้สูญเสียเวลาไป คุณแค่กำลังเก็บเกี่ยวพลัง และตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะปล่อยมันออกมา
ถ้าข้อความในวันนี้สะท้อนกับคุณ ถ้าคุณรู้สึกพลังนี้ในหัวใจ ฝากไว้ในคอมเมนต์ว่า ฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่ เพื่อยืนยันกับจักรวาลว่า คุณรับข้อความนี้แล้ว และคุณพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิต แค่พิมพ์เลข 333 เพื่อเป็นสัญญาณว่าคุณเปิดรับพลังบวกที่กำลังจะไหลเข้ามาในชีวิตคุณ และจำไว้นะคะว่า การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันเป็นกระบวนการที่ค่อยๆเกิดขึ้นทีละน้อย แต่ทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณก้าวไป มันสำคัญทั้งหมด ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะฟังหัวใจของคุณ ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะเชื่อในตัวเอง ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะลงมือทำแทนที่จะยืนคิดอยู่อย่างเดียว คุณกำลังสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาทีละชิ้น และในไม่ช้า คุณจะหันกลับมามอง แล้วคุณจะเห็นว่าคุณเดินทางมาไกลแค่ไหน คุณเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน และคุณกลายเป็นคนที่คุณใฝ่ฝันอยากเป็นมาตลอดแล้ว ไม่ใช่เพราะคุณพยายามเป็นใครสักคน แต่เพราะคุณกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ขอให้พลังที่ดีค่อยๆ ไหลเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ขอให้คุณได้พบกับคนที่ใช่ ที่จะเดินเคียงข้างคุณ ขอให้คุณได้เห็นความฝันของคุณ ค่อยๆ เป็นจริงขึ้นมาทีละน้อย และขอให้คุณได้รู้สึกถึงความมั่นใจที่มาจากภายในหัวใจของคุณเอง เชื่อในตัวเอง เชื่อในเส้นทางของคุณ และเชื่อว่าทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นในจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้คุณเดินทางอย่างปลอดภัย และขอให้หัวใจของคุณนำทางคุณไปสู่สิ่งที่คุณคู่ควรจะได้รับ